ผมป่วยเป็นโรคไตวายเรื้อรังนะครับ มีอาการนั่นก็คือมีความดันที่สูงมาก ช่วงที่เป็นนิ่วนี้มันทรมานมากๆนะครับ เจ็บมาก เจ็บนี่จะเจ็บอยู่เฉยๆไม่ได้ มันจะต้องดิ้นตลอดเวลาเขาเรียกว่าเจ็บดิ้นนะฮะ เจ็บที่หลังแล้วก็ปัสสาวะเป็นเลือดนะครับ เข้าห้องผ่าตัดไปประมาณสิบกว่าครั้งครับ หลังจากที่ผ่าตัดสลายนิ่วแล้ว มันจะมีสายยางที่สอดเข้าไปตามท่อปัสสาวะเอ่ยแล้วก็สายเลือดที่ระโยงระยาง ซึ่งตอนนั้นเหมือนกับมนุษย์ต่างดาวเลยฮะ เพราะว่าจะมีสายระโยงระยางอะไรไปหมด สวัสดีครับ ผมชื่อวิทยาศรีหนาถครับ ปัจจุบันอายุ หกสิบห้า ปี อาชีพรับราชการบำนาญครับ ผมป่วยเป็นโรคไตวายเรื้อรังนะครับ สาเหตุนี่ก็เกิดจากเป็นนิ่วในไต มีอาการนั่นก็คือมีความดันที่สูงมาก ช่วงที่เป็นนิ่วนี้มันทรมานมากๆนะครับ เจ็บมาก เจ็บนี่จะเจ็บอยู่เฉยๆไม่ได้ มันจะต้องดิ้นตลอดเวลาเขาเรียกว่าเจ็บดิ้นนะฮะ เจ็บที่หลังแล้วก็ปัสสาวะเป็นเลือดนะครับ เข้าห้องผ่าตัดไปประมาณสิบกว่าครั้งครับ หลังจากที่ผ่าตัดสลายนิ่วแล้ว มันเป็นความทรมานตรงที่ว่ามันจะมีสายยางที่สอดเข้าไปตามท่อปัสสาวะเอ่ยแล้วก็สายเลือดที่ระโยงระยางเข้าไปตามแขนนะครับ ตามแขนสองข้าง แล้วจากนั้นก็ยังจะมีการเจาะสายยางเข้าที่ ข้างหลังในสองข้างเลย ซึ่งตอนนั้นเหมือนกับมนุษย์ต่างดาวเลยฮะ เพราะว่าจะมีสายระโยงระยางอะไรไปหมด มันเป็นภาพที่ไม่ไม่อยากจะให้ใครเจอเหตุการณ์ตรงนี้จริงๆเลย หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลมาหนึ่งเดือนนะครับ ไตเราไม่ทำงาน จากนั้นก็เลยมีอาการหน้ามืดนะครับ ค่าของเสียของไต ขึ้นอย่างมากเมื่อมาตรวจที่โรงพยาบาล จากนั้นก็เราฟอกเลือดอยู่ถึงสี่ปี ฟอกเลือดดูโดยที่ไม่มีความหวังใดๆเลยว่า เอ๊ะ อาการเราจะดีขึ้นหรือไม่ เราจะได้เปลี่ยนไตหรือไม่นะครับ ช่วงนั้นนะเหมือนกับว่าเรามีภาวะที่ตายทั้งเป็นแล้วล่ะ ฟอกเลือดถึงสี่ปีจึงได้รับการปลูกถ่ายไต แรกๆที่เราผ่าตัดเลือดเปลี่ยนไตมาน่ะ เราปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดจากที่หมอแนะนำทุกอย่างนะครับ แต่ว่าค่าของเสียต่างๆนั้นเขาเรียกว่าค่า บี ยู เอ็น ครีเอตินินนะครับ ค่าของเสียไตน่ะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสาม อยู่ประมาณนี้ตลอด หลังจากที่ ผมมาทราบว่าผลิตภัณฑ์โพลิตินน่ะมันคือสารอาหารบำบัดนะครับ ที่สามารถที่จะฟื้นฟูเซลล์ได้ ผมก็เลยมาทดลองใช้โพลิตินตัวนี้ดู ก็ปรากฏว่า ไปตรวจที่โรงพยาบาล ค่าของเสียก็คือสามารถที่จะลดลงได้จาก หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสาม มันเหลือมาที่ หนึ่งจุดหนึ่ง บางครั้งก็ ศูนย์จุดเก้า ซึ่งผมดีใจมาก ขนาดหมอเขายังถามเลยว่า เอ๊ะ คุณวิทยาไปทำอะไรมาเหรอครับ ถึงทำให้ดูแลตัวเองได้ดีขนาดนี้ จากนั้นผมก็ทานมาเรื่อยๆนะครับ เพราะผมเห็นว่าทุกระบบในร่างกาย ถ้าเราสามารถที่จะรับสารอาหารจากโพลิตินเนี่ยมันสามารถฟื้นฟูได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็เลยไม่กังวล ผมก็เลยทานทุกอย่างทุกตัวที่มันจะมีผลต่อสุขภาพ และปัจจุบัน ถึงแม้จะอายุ หกสิบห้า นะครับ แต่ว่าผมสามารถที่จะฟื้นฟูร่างกายของเราเนี่ยโดยการไปวิ่งจ็อกกิ้งและออกกำลังกายได้ถึงวันละ สิบ กิโลนะครับ ผมลองทานแค่ สาม เดือนเห็นผลชัดเจน ผมจึงทานมาเรื่อยๆ จนทำให้สุขภาพเราแข็งแรงอยู่ได้จนทุกวันนี้ ผมตัดสินใจซื้อผลิตินมาเพื่อดูแลสุขภาพตัวเอง และทำให้ผมมีสุขภาพดีทุกวันนี้ นอกจากที่เราจะต้องสร้างสุขภาพด้วยตัวเองแล้ว เราสามารถที่จะดูแลสุขภาพตัวเอง โดยการใช้ผลิตภัณฑ์ผลิตินครับ